วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธี ตรียัมพวาย ตรีประวาย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธี วันนี้เวลา 10:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 โดยในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยพระปรีชาสามารถและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีวิศวกรรมชีวการแพทย์อาทิโครงการภาคีวิศวกรรมชีวการแพทย์ไทยส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลการศึกษาวิจัยการพัฒนาบุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานระหว่างสถาบันลดความซ้ำซ้อนของการลงทุนด้านเครื่องมือและพัฒนากำลังคนร่วมกัน จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 คน พระราชทานเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณจำนวน 7 คนแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจาก 8 คณะและจากวิทยาลัยพหุวิทยาการและสหวิทยาการวิทยาลัยการศึกษาและการจัดการทางทะเลสถาบันนโยบายสาธารณะสถาบันวิศวกรรมชีวการแพทย์วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีรวมจำนวน 1,915 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานอาจจะมีอุปสรรคปัญหาผ่านเข้ามาบ้างเป็นปกติ การจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาได้โดยราบรื่นนั้นบัณฑิตจะต้องมีความตั้งใจอันมั่นคงเข้มแข็งมีความกล้าที่จะสู้กับความยากลำบากโดยไม่หวั่นไหวย่อท้อ ข้อสำคัญแต่ละคนต้องเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนหมั่นศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมและติดตามความก้าวหน้าทางวิทยาการด้วยความเพียรพยายามอยู่เสมอ พร้อมทั้งฝึกฝนความคิดอ่านให้กว้างไกลและรอบด้านยิ่งขึ้น เพื่อจะได้นำความรู้และความคิดวินิจฉัยอันละเอียดรอบคอบมาใช้ในการปฏิบัติแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆ หากบัณฑิตทุกคนฝึกฝนตนเองดังที่กล่าวให้กล้าแข็งและยั่งยืนแล้ว ก็จะสามารถนำพาตน นำพาสังคมและประเทศชาติให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา บรรลุถึงความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าไปได้โดยสวัสดี จากนั้นเสด็จออกณโถงอาคารเรือนรับรอง พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนสมาคม นักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากกิจกรรมการวิ่งการกุศล มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เชียงใหม่มาราธอนครั้งที่ 7 โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา 13:52 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักงานมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการมูลนิธิขาเทียมนำผู้สนับสนุนกิจการของมูลนิธิขาเทียมเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่และเข็มที่ระลึกจำนวน 76 คน ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2567 ของคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียม โดยมีระเบียบวาระการประชุมต่างๆ อาทิ การแนะนำคณะกรรมการมูลนิธิขาเทียม รายงานผลการดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียม ประจำปีงบประมาณ 2566 แผนการปฏิบัติงานในโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณ 2567 การรับรองฐานะการเงินและบัญชีของมูลนิธิขาเทียม และการแต่งตั้งผู้ตรวจสอบบัญชีประจำปีงบประมาณ 2567 มูลนิธิขาเทียมจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อจัดทำขาเทียมจากวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและราคาถูกกว่าขาเทียมทั่วไป พระราชทานให้ผู้พิการขาขาดที่ยากไร้ โดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาและไม่คิดมูลค่า โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมจัดตั้งมูลนิธิ ได้รับการจดทะเบียนในปี 2535 โดยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเป็นประธานกิตติมศักดิ์ และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นประธานมูลนิธิ ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเรียนและนิทรรศการมูลนิธิขาเทียม ทรงเปิดนิทรรศการ 30 ปีมูลนิธิขาเทียม จัดขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการช่วยเหลือคนพิการขาขาดให้ได้รับขาเทียมที่มีคุณภาพ และสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่เป็นภาระต่อครอบครัวและสังคม ใช้ชีวิตได้อย่างเท่าเทียมกับผู้อื่น โดยจะแสดงพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณต่างๆ อาทิ พระเมตตา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงก่อตั้งมูลนิธิขาเทียมขึ้น ด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนขาเทียมในกลุ่มคนพิการขาขาดที่ยากไร้ เมื่อทรงทราบว่าแพทย์ไทยสามารถประดิษฐ์ขาเทียมได้ จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือนับแต่นั้นมา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการมูลนิธิขาเทียม เสด็จไปทรงเยี่ยมการออกหน่วยขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่อย่างสม่ำเสมอ ทำให้การดำเนินงานของมูลนิธิขาเทียมเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งองค์นายกกิตติมศักดิ์ได้พระราชทานคำแนะนำต่อการพัฒนาการดำเนินงานของมูลนิธิอย่างต่อเนื่อง ชีวิตใหม่จะแสดงขาเทียมที่คนพิการขาขาดยากไร้ประดิษฐ์จากวัสดุต่างๆใกล้ตัว เช่นไม้ ยางพาราและโฟม ซึ่งขาเทียมของมูลนิธิขาเทียมในยุคแรกใช้ขวดนมเปรี้ยวยาคู ต่อมาในปี 2544 เปลี่ยนมาใช้พลาสติกโพลีโพไพลิน โดยการผลิตขาเทียมชนิดต่างๆ แกนอุปกรณ์และชิ้นส่วนขาเทียมถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะทำให้ขาเทียมสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมามูลนิธิขาเทียมได้คิดค้นพัฒนาชิ้นส่วนต่างๆของขาเทียมอย่างต่อเนื่อง จากแกนหน้าแข้งที่ผลิตจากอลูมิเนียม ปรับเปลี่ยนเป็นแกนพลาสติกผสมไฟเบอร์เพื่อความแข็งแรง ส่วนข้อเข่าพัฒนาเป็นแบบข้อเข่าหลายจุดหมุน และสามารถผ่านการทดสอบการเคลื่อนไหวและแรงกระแทก 3 ล้านครั้งโดยไม่ชำรุด ปัจจุบันมีโรงงานขาเทียมพระราชทานจำนวน 95 แห่งทั่วประเทศ และโรงงานขาเทียมพระราชทานในต่างประเทศจำนวน 5 แห่ง และความสุข นอกจากการทำขาเทียมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้ว มูลนิธิขาเทียมยังทำขาเทียมให้กับสัตว์ที่ได้รับเคราะห์กรรม ทั้งช้าง ม้า สุนัข นก และสัตว์อื่นๆ พร้อมทั้งจัดแสดงตัวอย่างคนพิการที่ได้ขาเทียมไปใช้ ทำให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ทั้งนี้มูลนิธิขาเทียมได้จัดทำขาเทียมให้แก่คนพิการขาขาดโดยไม่คิดมูลค่า ตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบัน เป็นจำนวนมากกว่า 30,000 ราย เพื่อให้คนพิการขาขาดที่ยากไร้ด้อยโอกาสได้มีขาเทียมที่ดีใช้ เพื่อจะได้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมคนปกติ